ว่าเราควรจะใช้การศึกษาแผนเดิมต่อไป หรือใช้การศึกษาแผนใหม่ หลังฟังผมบรรยายสรุปหัวข้อหลักๆของวิชาการศึกษาแผนใหม่ เทียบกับการศึกษาแผนเดิมแล้ว ซึ่งผมจะพูดให้จบภายในชั่วโมงหนึ่ง ทบครับ
ชั่วโมงนี้
ซึ่งผมจะพูดให้จบภายในชั่วโมงนี้ แต่ก่อนถึงเวลานั้น ผมอยากจะคุยกับพวกคุณถึงคำคำหนึ่ง ที่ผมรู้จัก เทครับ ที่ผมรู้จักตอนเรียนโรงเรียนฝึกหัดครูประถมพระนคร อนิจจังครับ ตอนแรกผมไม่เข้าใจ แต่ครั้นไปเรียนวิชาศึกษาต่อที่อเมริกา ผมได้พบกับคำว่าเชน ทันใดผมก็เกิดดวงตาเห็นธรรม สองคำนี้ความหมายเดียวกัน คือทุกอย่างในโลก ล้วนต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรยืนยงคงทนสักอย่าง ผมอยากให้คุณ เทครับ
เอาตรงนี้นี่นะวิทยาตอน
พบ
ครั้นไปเรียนวิชาการศึกษามันเน้นศึกษาศาสตร์คือการศึกษาเมื่อกี้วิทยากรบอกเรียน
ตกไปใช่ไหม
ตกวิชาศึกษา